ไม่เจ็บเหรอ
ไม่รู้ ไฟเขียวแล้ว
มันมาเก่งแท้
ชมอย่าเพิ่งไปให้มันอันนี้ก่อน ชมอย่าเพิ่งไป เราไปแจ้งตำรวจ ชมล็อกชม อย่า ถอยถอย ชมถอยเร็ว เร็วเร็ว ถอย ถอย
เออ
เอาก็มันอันนี้ไง ชมอย่าไปชนมัน เราจะผิดนะ
บอลมึงก็โทรเรียกตำรวจสิ
เอ้ยโทรให้หน่อยเร็ว เร็วเร็ว191เร็ว ชมอย่าไปให้มันชน
เอาแล้วกูจะไปทางไหนล่ะ มึงนั่นแหละไปมองหน้ามัน
ก็ต้องมองสิเฮียขับรถแล้วแบบกวน
สวัสดีครับ แจ้งเหตุนะครับพอดีมีรถจะทำร้ายครับอยู่ถนน304ครับ พอดีรถทุบรถอยู่ตรง
ทุบไปแล้วมีคลิปวิดีโอด้วย
วิดีโอด้วยตรง